สวัสดีค่ะ นี่คือบรรยากาศโครงการพัฒนาชุดอุปกรณ์สำเร็จรูปสำหรับการปลูกผักปลอดสารพิษเพื่อผู้สูงอายุ หนึ่งในทางเลือกเชิงนโยบายสำหรับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเพื่อการส่งเสริมคุณภาพชีวิตของประชาชน โดยสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์สุขภาพ
อันนี้ได้ผ่านการทดสอบมาแล้วเนาะเพราะว่าน้องได้เอาเกือบแทบทุกชนิดที่เป็นเศษวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรที่เหลือจากที่เราทำการเกษตรในอย่างได้จับมาทดลองมาทำดูละ
มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ทำ เอ็มโอ ยูร่วมกับกศน. อำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่
พบว่าสามตัวเนี้ยประสานกันได้ดีและก็เกาะตัวกันได้ค่อนข้างดีเจ้า เพราะว่าอย่างที่บอกเป็นใบอ้อยหรือว่าใบข้าวโพดเองนะเจ้าเราสามารถการันตีได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ว่ามันปลอดสารเคมีแต่
จะใช้เวลากี่วันคะมันถึงจะย่อยสลายอะคะ
ระยะเวลาของกระถางนะครับ ตอนนี้จะอยู่ที่ประมาณสองถึงสามเดือนขึ้นอยู่กับการรดน้ำครับขึ้นอยู่กับการได้รับ
ถ้ารดน้ำเยอะก็ครู
ถ้าถ้ารดน้ำเยอะก็อาจจะเปื่อยวุยก็อาจจะย่อยสลายไว
ค่ะแล้วถ้าคนนำไปตกแต่งอย่างนี้ล่ะคะ
ถ้านำไป
ถ้าไปทาสีไปนี่อย่างนี้ค่ะอาจจะอยู่ได้นานขึ้นหน่อยค่ะ
ครับผมอาจจะยืดระยะเวลาได้ นานประมาณเดือน ก็อาจจะนานขึ้น
ค่ะ
คุณครูหรือว่าแม่แม่เขามีมีเพิ่มเติมอะไรอย่างไรก็หา
บ้านอ๋อบ้านอีน้อยจูลง
อ่าเป็นความรู้เพิ่มเติมนะครับ เรื่องของเครื่องอัด ถ้าอย่างชาวบ้านเนี่ยครับ ถ้าทำกับเครื่องเราอยู่กับเครื่องก็สามารถทำได้นะแต่ว่า
ครับทำได้ครับ
ถ้าดูจากนี่น่าจะใช้หลักการเลยแค่แรงอัดอย่างเดียวเนาะครับ
ครับ
ถ้าจะใช้วัสดุ ในท้องถิ่นนะอื่นเอามาอัดแทนอย่างเงี้ย จะจะพอได้ก่อนหรือจะต้องใช้แรงอัดขนาดไหนถึงจะขึ้นรูปเป็นกระถางได้ เพราะว่า เรา ถ้าเปิ้ลอยากไปขยายผลเนาะไปทำที่บ้านเนี่ย ไอ้วัสดุที่มันอยู่ในบ้านที่หาง่ายๆอ่ะมันอาจจะจะได้ง่ายกว่าครับ
ใจสากเอากาใจไม้เอากาดันเนี่ยค่ะมันจะใจ
อาจจะใจได้ง่ายขึ้น มันจะมีหลักการอย่างไรบ้าง ถ้าจะใช้แทนเครื่องเครื่องอัดตัวเนี้ย
ถ้าเครื่องอัดตอนนี้ผมขอจะใช้แรงอัดอยู่ที่ประมาณห้าสิบ ห้าสิบ แรงอัดจะใช้แรงอัดห้าสิบ
หากกรณีที่เราบ่มีเครื่องเต้าตี้ตอนนี้ตัวโครงการเองนะเจ้าได้ได้ตอนนี้ได้โฟกัสไปที่ตัวใจเครื่องแต่เต้าที่น้องทดลองไปเนี่ยเจ้าอาจจะเป็นตัวกระถางที่เรามีอยู่แล้วกระถางดำอย่างเงี้ยเจ้าทำส่วนผสมอย่างน้องที่น้องทำมาเบื้องต้นแต่อาจจะต้องเหลียวกว่านี้อีกนิดเพื่อที่จะหยังเอามาประกอบแล้วเอามาขึ้นรูปตามรูปร่างที่เป็นรูปทรงที่เราต้องการจะเคลือบมันไว้อะเจ้ามันอาจจะไม่ต้องใจแรงอัดแต่มันจะแบบแข็งแรงเต้าตัวที่เราใจแรงอัดเหมือนเราเอาไปเคลือบแล้วทำให้มันเป็นเขาเรียกรูปทรงตามกระถางที่เราต้องการเอเจ้าอันนี้จะเป็นข้อเบื้องต้นที่น้องได้เริ่มทดลองกันไปเอเจ้าเจ้า
โอ้ ถ้ามีแบบนะครับ
ใช่สามารถใช้เครื่องได้เนาะเพราะว่าอันนี้มันต้องใช้เครื่องตัวนี้ค่อนข้างหนักเนาะค่อนข้างอัดแน่นนะเจ้าแต่ถ้าถ้าบัจใจก็คือหาแบบดีๆสักอันที่เราให้ได้และเอามาขึ้นแบบเองเจ้า
อาจจะรอซีเมนต์
คล้ายๆคล้ายๆเจ้า
หล่อ คือเป็นน้ำหนักมันนะเนาะ
เจ้า
ว่าจะต้องใจน้ำหนักประมาณเท่าใดถึงจะ
แม่น
ขนาด กระถางขนาดนี้นะครับแรงอัดต้องขนาดไหน
เจ้า
เวลาขึ้นไปทำ
คือถ้าอัดมาดีมันก็อาจจะเละไง
ใช่ครับอยู่ตัวเนาะแต่ว่าเวลาอัดกดอัดอาจจะต้องเอาแห่งอย่างมาทับเนี่ย
อ๋อ
เอาอยากให้
แม่นแม่น
นำเสนอว่าเอ๊ะน้ำหนักขนาดไหนครับกับขนาดของกระถาง
อ๋อ อ๋ออ๋อ ในในในส่วนตัวนี้เนาะอาจจะเป็นการบ้านเพิ่มเติมเพราะว่าเนื่องด้วยตัวเครื่องเนี่ยเจ้าอย่างที่อาจารย์เปิ้นบอกเปิ้นทำร่วมกับอาจารย์ตีตังกรุงเทพเปิ้นเป็นคนพัฒนาตัวเครื่องนี้ให้เฮาเฮาเป็นคนแบบอาจารย์เปิ้นไปติดต่อและแบบออกไอเดียให้เนี่ยเจ้าแล้วได้เครื่องนี้มาซึ่งทีแรกเปิ้นจะเป็นคนที่เข้ามา train เข้าพื้นที่ได้ถ้ามีโอกาสอาจารย์เปิ้นได้เข้าพื้นที่พื้นที่มาเองหนูจะเชิญตังอาจารย์หรือว่าผู้สนใจเนาะมาให้ฟังเกี่ยวกับรายละเอียดของตัวเครื่องที่เราอยากทำหรือว่าเอาไป adapt ไปพัฒนาไปยุกต่อเอเจ้า
ครับเราอยู่ภายใต้โครงการงานวิจัยด้วยนะครับเพราะฉะนั้นข้อมูลของทุกท่านนะครับมีน้องๆก็คือไปก็
อืม
เอาสานตะกร้าแล้วก็เอาเอาไอ้กระถางนี่มาใส่เพื่อ
รบกวนก็ความอนุเคราะห์ตัว นะครับ นอกจากนั้นแล้วนะครับอีกส่วนหนึ่งที่น้องปุ๊กเชิญชวนนะฮะเมื่อกี้หลายๆท่านน้องบอกว่า
ใช่ครับ เพื่อที่จะไว้แบบว่าเวลาขายเวลาอะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็จะเลือกที่จะ
บ่มีเวลานะครับ
เหมือนกับว่ามัน มันสะดวกต่อผู้ซื้อแล้วก็เหมือนกับเพิ่ม
มันมีหลายภาคส่วน เรา
หิ้วไปเลย
เพิ่ม
อยากจะให้ความรู้
อย่างเงี้ยเหรอ?
ราคา ใช่ๆเพราะเหมือนแต่ก่อนอะ
เราเราอยากจะให้
เขาอะเอากระถางเนี้ยใส่ในถุงพลาสติกอะครับที่เขาเอาให้ผมดูเนาะ
วัสดุแม้แต่กระทั่ง เศษผักเศษขยะเอ่อเศษวัสดุทางการเกษตรเราที่มันเหี่ยอยู่ที่บ้านนะครับ
แต่หลังแต่เนี่ยเขาก็เลยบอกปรับเปลี่ยนอ๋อ ไม่เอาถุงไม่เอาถุงพลาสติกแล้วจะเอาเป็นกระถาง
อยากจะให้เป็น
เรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษาที่นี่เราคัดเลือกเพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้เป็นหนึ่งฐานเนาะที่เราจะเข้ามาจัดกิจกรรมครับอยากจะบูรณาการงานด้วยกันนะครับเพราะว่าของเราบอกว่าจะเป็นนักศึกษาที่เป็นกลุ่มเป้าหมายเรามีนักศึกษาอยู่สองกลุ่มก็มีผู้เรียนผู้รับบริการทั้งสองกลุ่ม คือนักศึกษากลุ่มที่เป็น นักศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับตอนเรียนประถมมต้นมปลายเนี่ยนะครับก็จะทุกภาคเรียนนะก็จะมีกิจกรรมให้นักเรียนแล้วก็อย่างส่วนหนึ่งเป็นงานเกี่ยวกับอบรมประชาชนครับขับเคลื่อนปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงก็อยากจะนำความรู้ตรงนี้ว่าจะบูรณาการความรู้อย่างไรเอาไปใช้ด้วยกันนะครับวันนี้ก็ถือเป็นโอกาสที่ดีแล้วก็จะได้ ร่วมหารือเรื่องของแผนงานที่จะประสาน ทำกิจกรรมต่อไปครับผม ขอบคุณโครงการกิจกรรมดีๆที่ได้เรียนรู้นะครับแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันวันนี้ขอบคุณครับ
ครับก็ขอขอบคุณนะครับทางคุณครูตัวเดี๋ยวในส่วนนี้อย่างไร
เกษตรเนาะใบมุ้งใบไม้อย่างเนี้ยก็สามารถมาให้เราได้ มาทำร่วมกันได้ ที่นี่ยินดีต้อนรับ อันนี้อู้แทน ประธานกลุ่มวิสาหกิจเนาะผมก็จะเพราะว่าทำมาจะเป็นสิบกว่าปีละเราจึงบ่บ่ละทิ้งกันไปนะครับ อันที่สองก็คือว่าถ้าอยากจะมาทำตรงนี้เนี่ยมีเครื่อง แล้วก็สามารถที่จะมาใช้ได้ ถ้าอยากจะทำนี้นะครับ อันเนี้ย มาใช้ได้อยู่ อันที่สามก็คือว่า ถ้าอยากมีรายได้ในอนาคตเราพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์เป็นชุดส่วนแล้วอ่ะ อยากเอาไปขาย ก็ได้ หรือ ถ้าอยากปลูกผัก ก็มาซื้อไปไปปลูกก็ได้นะครับเป็นเป็นตัวแทนจำหน่ายอย่างเดียวต้องขอบคุณทางพ่อแม่แล้วก็ทาง คุณครูโดยนะครับที่มาร่วมกิจกรรมในวันนี้ วันนี้ขอขอแค่นี้ก่อนนะครับแล้วถ้ามีกิจกรรมอย่างเพิ่มเติมวันอื่นเราค่อยนัดกันจะทำนะครับเนาะขอบคุณนะครับ
ครับขอบคุณครับ
มีภาคเรียนเนาะของเราครับเป็นทางการมันเหมือนกันครับ มันแต่ถ้าช่วงที่งบประมาณมาหรือเขาเปิดภาคการศึกษาเนี่ยงบประมาณอย่างเขาของมีอย่างนี้นะครับเรามาจัดกิจกรรมยังไม่ได้เลยเนาะแต่ส่วนหนึ่งที่เราทำได้คือคณะครูครับครับอาจจะมาเข้า เรียนรู้มาอย่างก่อนเนี่ยครับเพื่อที่จะเครือข่ายใหญ่คน คือบางเราอาจจะ บางส่วนนะครับ ที่ว่าที่เกียร์เนาะอาจจะว่าบางส่วนที่ส่วนใหญ่ของเราอาจจะชาวบ้านที่เพิ่งอยู่เนาะ ว่า ที่หลังอย่างเงี้ยก็อาจจะว่า ว่าว่าได้ เข้าถึงยากครับ แต่ เราก็เลยว่าเอ๊ะถ้าแต่ถ้าในส่วนของกระถางที่เป็นสูตรเนี่ยอยากเราอยากจะขอทางประเทศไปนะครับเราอาจจะใช้อย่างอื่นขึ้นรูปอย่างเงี้ยครับที่มันง่ายๆของชาวบ้านเนาะ อันนี้ก็อาจจะ ส่วนหนึ่งที่เราอาจจะวางแผนอยู่แต่เบื้องต้นอาจจะขอเรื่องครับเรื่องที่มันถูกต้องเรื่องเอาสูตรไปใจเอาอย่างเงี้ยครับถ้าอาจารย์มีอย่างพัฒนาขึ้นเราก็จะได้ ขอสูตรเอาไปใช้แล้วเราก็จะติดไว้ว่าเออเราได้ เอ็ม โอ ยู กับทางคณะ
โอเคครับ ก็ น่าจะมันมันน่ามีปัญหาครับก็
ครับ
ยินดีขนาดเลยครับ
อันนี้
ถ้าเราทำแล้วมีคนเอาไปใช้เนาะมันเหมือนกับ ทางกลุ่มเขาอาจจะเป็น เค พี ไอ ส่วนหนึ่งที่ทำงานวิจัยแล้วมีคนเอาไป ใช้แล้วก็ไปขยายต่อ แต่ถ้าเรื่องของ สิทธิบัตรอย่างนี้เนี่ย เดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันทีหลัง ว่ามันยังบอกไปถึงตรงนั้นเถอะเนาะ ไม่น่ามีปัญหา
เขาอู้กันเนาะเอาไปข้อมูลเราเราหมอเพียงพอเนาะเอาแต่ยึดไปทำเลยไป
มือโปรมาแล้วเนาะ
มันใหญ่เราย้ายที่หัวให้มันเล็กก็ได้ โอ้อันนั้นกึ่งไปแล้วโอ้สามสามสามมันเล็กกว่านี้อีก แต่รู้สึกมันใหญ่ไปหน่อย ถ้าตัดสามมันเหลือเป็นเศษน้อยเดียว แล้วก็หมุน
ร้อยยี่สิบ ที่ได้
เออกับสุด
เดี๋ยวก็ทำ
ไปเอา
มันเก๊มันเก๊เก๊กังกังเลยอ่ะผม
เนี่ยแล้วก็จะไปเอาอันดอกเปิ่นนั้นใส่เนอะ
มันลายตามมันแล้วนะ
ผมก็พอผมงงเหมือนกันอ่ะ
ถูกแล้ว
ได้
ใส่เกินอย่างเงี้ย กาวมันอยู่นี่ฮะ ตากาวมันอยู่นี่เราไปใส่เกิน